ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง MrCar วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าหมากรุกตัวใหม่ของรัสเซีย ที่ทำให้โลกต้องตะลึงกันมาแล้ว กับเครื่องบินรบรุ่นล่าสุดจากค่ายซูคอย นั่นก็คือ Sukhoi Su-75 Checkmate เจ้านี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การพลิกเกมในสงครามยุคอนาคต เครื่องบินขับไล่ล่องหนที่รวมทั้งความเร็ว พลังและเทคโนโลยีล้ำยุคไว้ในตัวเดียว และที่สำคัญที่สุดคือราคาของมันอาจทำให้ทุกประเทศต้องหันมามองใหม่เลยทีเดียว ตอนที่รัสเซียเปิดตัว Su-75 ครั้งแรกในงาน MAKS Air Show ที่มอสโกคนทั้งโลกถึงกับอึ้งเพราะนี่คือการประกาศชัดๆว่ารัสเซียกำลังจะลงสนามแข่งขันกับอเมริกาโดยตรง โดยเฉพาะกับ F สามสิบห้า ของ Lockheed Martin ที่ตอนนี้ครองตลาดเครื่องบินขับไล่ล่องหนไปทั่วโลก แต่ซูคอยกลับบอกว่า Checkmate ของพวกเขาจะสามารถทำทุกอย่างได้ใกล้เคียง F สามสิบห้า แต่ราคาถูกกว่าถึงครึ่งหนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอกของ Su-75 ดูเหมือนเครื่องบินจากอนาคตตัวลำมีดีไซน์ล่องหนแบบ stealth เต็มรูปแบบตัวลำทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงปีกทรงเดลต้าพร้อมครีบแนวตั้งเดี่ยวด้านหลังที่ดูเฉียบคมและสวยงาม มันถูกออกแบบมาให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ได้สูงสุด ราวกับเป็นเงาที่หายไปในท้องฟ้า แม้เรดาร์รุ่นใหม่ก็ยังตรวจจับได้ยาก ห้องนักบินของ Su-75 ถูกออกแบบให้มีจอแสดงผลแบบสัมผัสเต็มรูปแบบ ใช้ระบบควบคุมดิจิทัลเหมือนในเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ๆทั้งหมดนักบินสามารถสั่งการแทบทุกอย่างด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ตอบสนองได้เร็วกว่าเครื่องบินขับไล่ยุคเก่า นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยที่สามารถช่วยคำนวณเส้นทางการโจมตีและหลบหลีกอัตโนมัติได้ หัวใจสำคัญของเครื่องบินรบคือเครื่องยนต์ และ Su-75 ใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ของรัสเซียที่พัฒนาต่อยอดจาก เอ แอล ซี หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ที่ใช้ใน Su-57 มีแรงขับมหาศาลถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลกรัม ทำให้มันบินด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ Mach หนึ่งจุดแปด หรือประมาณ สองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการรบถึง สามพัน กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนี่คือสิ่งที่ทำให้มันสามารถเข้าโจมตีเป้าหมายได้ไกลมาก ในส่วนขององค์การบรรทุกอาวุธ Su-75 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายทั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เค เจ็ดสิบเจ็ด เค เจ็ดสิบสี่ หรือแม้แต่มิสไซล์โจมตีภาคพื้น เค เอช สามสิบแปด รวมทั้งสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีแบบ เค เอ บี ได้ด้วยจุดเด่นคืออาวุธทั้งหมดถูกเก็บไว้ภายในลำตัวเครื่อง เพื่อคงความล่องหนไม่ให้เรดาร์ตรวจจับได้ง่าย หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ Su-75 น่าสนใจคือแนวคิด Affordable Stealth Fighter หรือเครื่องบินขับไล่ล่องหนที่ราคาจับต้องได้โดยรัสเซียตั้งเป้าว่าราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งเมื่อเทียบกับ F สามสิบห้า ที่ราคากว่า แปดสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแล้วถือว่าถูกอย่างไม่น่าเชื่อ และนี่คือเหตุผลที่หลายประเทศรวมถึงในเอเชีย เริ่มหันมาสนใจเจ้านี่ เมื่อพูดถึงสมรรถนะทางอากาศ Su เจ็ดสิบห้า มีระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันถึง สามสิบ เป้าหมาย และสามารถล็อกโจมตีได้ หก เป้าหมายพร้อมกันระบบนี้พัฒนาโดย เอ็น เอ็น ไอ ไอ อาร์ ที ของรัสเซียซึ่งถือเป็นหนึ่งในเรดาร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกตอนนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนพูดถึงคือ ความสามารถในการปฏิบัติการโดยใช้ เอ ไอ และระบบคอมพิวเตอร์ล้ำยุคนักบินสามารถเลือกโหมด Autonomous Combat ที่เครื่องจะช่วยตัดสินใจเองในบางสถานการณ์ เช่นการหลบหลีกมิสไซล์หรือการเลือกเป้าหมายในภารกิจที่ซับซ้อน เทคโนโลยีนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทโรสเทคเพื่อให้เครื่องบินรบมีปฏิกิริยาตอบสนองที่เร็วกว่าเครื่องแบบเดิม Su เจ็ดสิบห้า ยังถูกออกแบบให้สามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบ ทั้งเวอร์ชันที่บังคับโดยนักบิน เวอร์ชันไร้นักบิน Unmanned และเวอร์ชันสองที่นั่งเพื่อฝึกนักบิน ทำให้รัสเซียสามารถส่งออกได้หลากหลายตามความต้องการของแต่ละประเทศ ถือเป็นแนวคิดที่ฉลาดมากในการตลาดอาวุธยุคใหม่ พูดถึงเรื่องราคาอีกหน่อยเพราะนี่คือประเด็นที่ทำให้ทั้งโลกหันมามอง รัสเซียประกาศว่าหากผลิตจำนวนมาก ราคาต่อเครื่องอาจลดลงเหลือเพียง ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งถือว่าถูกกว่าครึ่งของ F สามสิบห้า และยังถูกกว่ากริปเปนของสวีเดนหรือราเฟลของฝรั่งเศสเสียอีก ถ้าเทียบเป็นเงินไทยจะอยู่ราวๆ เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งสำหรับเครื่องบินขับไล่ล่องหน ถือว่าคุ้มค่ามากอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนในด้านประสิทธิภาพ Su เจ็ดสิบห้า สามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้นได้ มีระบบควบคุมแรงดันอากาศอัตโนมัติ ทำให้บินในสภาพอากาศแปรปรวนได้ดี จุดเด่นอีกอย่างคือระบบบำรุงรักษาง่าย ใช้เวลาตรวจเช็คน้อยกว่าครึ่งของเครื่องบินขับไล่ทั่วไป นั่นหมายความว่ากองทัพสามารถใช้มันได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องเสียเวลาซ่อมบ่อย หลายคนสงสัยว่า Su เจ็ดสิบห้า จะเทียบกับ F สามสิบห้า ได้ไหมคำตอบคือยังไม่ทั้งหมดเพราะ Su เจ็ดสิบห้า ยังอยู่ในช่วงพัฒนาแต่ข้อมูลจากสุคอยระบุว่าเมื่อเสร็จสมบูรณ์มันจะสามารถต่อสู้ได้สูสีทั้งด้านความเร็ว การล่องหนและระบบอาวุธที่สำคัญคือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินจะถูกกว่ามาก ทำให้ประเทศที่มีงบจำกัดสามารถมีเครื่องบินล่องหนได้ในราคาที่ไม่เวอร์จนเกินไป ถ้ามองในมุมของประเทศไทย หากมีการพิจารณาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ในอนาคต Su เจ็ดสิบห้า ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะนอกจากราคาจะไม่สูงเกินไปแล้ว ยังสามารถเข้ากับระบบรัสเซียที่ไทยเคยใช้อยู่บางส่วนได้ด้วย แม้ว่าในตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันว่ารัสเซียจะส่งออกจริงเมื่อไหร่ แต่สื่อหลายแห่งคาดว่าเครื่องต้นแบบจะพร้อมบินจริงภายในปี สองพันยี่สิบหก และจะเข้าสู่สายการผลิตราวปี สองพันยี่สิบแปด สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือรัสเซียตั้งใจทำ Su เจ็ดสิบห้า เป็นคู่แข่งโดยตรงของ F สามสิบห้า ในตลาดต่างประเทศโดยเน้นขายให้ประเทศที่ไม่สามารถซื้อเครื่องจากสหรัฐได้ ด้วยนโยบายการคว่ำบาตรนั่นทำให้ Su เจ็ดสิบห้า กลายเป็นตัวเลือกใหม่ของประเทศในเอเชีย แอฟริกา และตะวันออกกลางที่อยากมีเทคโนโลยีล่องหนในราคาที่เอื้อมถึง ในแง่ภาพลักษณ์ Su-75 ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจของรัสเซียหลังจากโดนกดดันจากตะวันตกหลายปี พวกเขาต้องการแสดงให้เห็นว่าแม้ถูกจำกัดด้านเศรษฐกิจและเทคโนโลยี แต่ก็ยังสามารถสร้างเครื่องบินล่องหนที่ทัดเทียมชาติตะวันตกได้ และนั่นคือที่มาของชื่อ เช็กเมต หรือ รุกจนมุม ซึ่งสื่อถึงการเดินหมากที่พลิกเกมได้นั่นเอง เมื่อดูโดยรวมแล้ว Su-75 Checkmate จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือยุทธศาสตร์ใหม่ของรัสเซียที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมในตลาดอาวุธโลก ด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีระดับสูงสมรรถนะครบทุกด้านและราคาที่แข่งขันได้ถ้ามันประสบความสำเร็จจริงเราอาจได้เห็นโลกของเครื่องบินขับไล่ล่องหนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สำหรับแฟนๆช่อง MrCar นี่คืออีกหนึ่งผลงานที่เราจะจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะถ้า Su-75 ได้ออกมาจริงและทำได้ตามที่ประกาศไว้ มันจะกลายเป็น เช็กเมต ตัวจริงของวงการการบินรบโลกแน่นอน แล้วคุณล่ะคิดว่า Su-75 จะสามารถล้ม F35 ได้ไหมหรือมันจะเป็นแค่หมากรุกที่รัสเซียตั้งไว้ขู่เฉยๆคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง MrCar ไว้ด้วยนะครับ เพราะครั้งหน้าเราจะพาไปดูเทคโนโลยีทางการทหารอีกมากมายจากทั่วโลก เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ